ค่ะวันนี้การจะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับกระบะ Ford Ranger XLT สี่ ประตูนะคะ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดเก้าเก้า เท่านั้นนะคะ มาเลยค่ะ คันนี้เราจะพาลูกค้ามาดูในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้า Ford สีดำนะคะ มาพร้อมกับคำว่า FORD เพิ่มความสปอร์ตความเท่ให้กับรถคันนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไม่หมดนะคะ วันนี้เรายังมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วพร้อมยาง all terrain นะคะ และซุ้มล้อขนาด หก นิ้วเพื่อเพิ่มความดุดันเพิ่มความเท่ให้กับรถคันนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายนะคะ วันนี้ด้านท้ายเราจะตกแต่งในส่วนของ roll bar เหล็ก The Fox นะคะ เพิ่มความเข้มความเท่สไตล์รถกระบะสไตล์ออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ วันนี้เราทำพิเศษให้สำหรับลูกค้านะคะ เรายก สอง นิ้วขึ้น สอง นิ้วนะคะ เพิ่มตอกย้ำ ดี เอ็น เอ ในส่วนของรถกระบะรถยนต์ฟอร์ดให้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ดุดันเข้มมากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งคันนี้เราแถมให้นะคะ ที่นี่ที่เดียวจบ Ford F นครสวรรค์สาขาริมปิงค่ะ